เรื่องนี้ทำเอาพี่ๆเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงกระบี่ต้องผวากันทั้งคืนนะคะเพราะว่ามีฝูงผึ้งนับหมื่นๆตัว บินมาบุกบ้านพักค่ะเรียกได้ว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนจนกลายเป็นภาพแบบนี้หลายคนก็กังวลนะคะว่าจะเกิดอันตรายเกิดขึ้น ให้คุณผู้ชมชมภาพกันก่อนนะคะที่เห็นบินวนไปมาแบบนี้
ครับ
คุณแบงค์ถ้าดูเผินๆคิดว่าอะไรคะเนี่ย
แมงเม่าไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่แมงเม่า
นี่คือผึ้งค่ะ
ผึ้งทั้งนั้นเลยเหรอ
ผึ้งทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมข้อมูลบอกว่าเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆตัวนะคะบินกรูเข้าใส่หาแสงไฟแบบนี้ที่บ้านพักเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงกระบี่ทำเอาเจ้าของบ้านถึงกับผวาเพราะว่าผึ้งบางส่วนไปเกาะตามเครื่องซักผ้าที่ตั้งอยู่บนพื้น
ครับ
บางส่วนกองเรียงรายตามพื้นเนี่ยเห็นไหมคะ
โอ้โห
คือเป็นแพ
คนถ่ายคลิปเนี่ยก็กล้ามากนะครับลองนึกสภาพของคนที่แพ้ผึ้งสิฮะ
โอ้อันตรายนะ
อันตรายมาก
อันตรายมากนะคะคุณผู้ชมคือเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมดูภาพไปด้วยนะคะจะเห็นผึ้งเนี่ยเป็นแพเลยค่ะเป็นแพแล้วก็ไต่ยั้วเยี้ยแบบนี้ค่ะทีนี้ทีมข่าวของเราพอทราบเรื่องนะคะก็ลงไปในพื้นที่ไปตรวจสอบกันหน่อยก็ยังพบว่าตามพื้นภายในโรงจอดรถก็มีซากฝูงผึ้งนอนตายเกลื่อนเต็มพื้นเลยค่ะบางตัวยังดิ้นอยู่เลยคุณผู้ชมแล้วผึ้งแต่ละตัวต้องบอกว่าเป็นผึ้งที่โตเต็มวัยด้วยนะ
ครับ
มีความยาว 1-1.5 เซนติเมตรคุณแบงค์
ไม่ใช่ผึ้งธรรมดาด้วยใช่ไหมเนี่ย
คือผึ้งหลวง
ดู ผึ้งหลวง
ใช่
โอ้โห
เป็นผึ้งที่ขนาดใหญ่พิเศษนะคะคุณผู้ชม
ผึ้งหลวงที่ต่อยทีนึงก็เจ็บจะแย่อยู่แล้วนี่มาเป็นฝูง
แบบนั้นแหละพันนั้นเลยนี่มาเป็นฝูงนะคะทีนี้พี่สมชายแก้วกาสอนคุณพี่ท่านนี้เขาเป็นเจ้าหน้าที่ของแขวงทางหลวงกระบี่เล่าให้ฟังบอกว่าที่เหลือเนี่ยยังถือว่าน้อยไปนะเพราะว่าส่วนใหญ่จะบินหายไปตั้งแต่ช่วงมืดแล้ว พี่สมชายก็บอกว่าฝูงผึ้งอยู่กันนานหลายชั่วโมงค่ะอยู่กันตั้งแต่2 ทุ่มจนกระทั่งเที่ยงคืนก็เริ่มบินหายไปกระทั่งเช้าค่ะก็ตื่นขึ้นมาเจอแต่เพียงซากผึ้งที่นอนอยู่บนพื้นแบบนี้นะคะ แล้วทุกหลังก็มีด้วยนะไม่ใช่แค่หลังเดียว
ครับ
ทีนี้ปรากฏการณ์ดังกล่าวค่ะพี่สมชายก็บอกว่าก็ไม่เคยพบเห็นมาก่อนสำหรับผึ้งหลวงถือว่าเป็นผึ้งที่อันตรายมาก แล้วก็คนที่แพ้เนี่ยก็อันตรายทีเดียวคือถ้าเกิดลุมกัดต่อยเพียงแค่นิดเดียวนะแค่ตัวเดียวเนี่ยใครแพ้นี่ถึงตายเลยนะคะ
ครับ โอ้แล้วนี่ไม่รู้ว่ามาจากไหนมีคนไปทำลายรังหรือเปล่าหรือว่าสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงหรืออะไรแต่ว่าโอ้โหนี่น่ากลัวมากจริงๆนะครับ